ผู้ใหญ่บ้านปืนดุที่ว่ากันว่าใช้ปืน เก้า มม นะคะยิงโจรที่มาก่อเหตุลักไก่ของญาติค่ะจำนวนสามนัดเสียชีวิตคาที่นะคะขณะที่ทางด้านตำรวจนะคะบอกว่าเตรียมแจ้งข้อหาฆ่าคนตายและข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนรวมไปถึงนะคะจะมีการสอบสวนด้วยว่าผู้ก่อเหตุทำเกินกว่าเหตุหรือไม่เพื่อจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ โดยช่วง หกโมงเช้าวันนี้นะคะตำรวจโรงพักบางกล่ำจังหวัด songkhla รับแจ้งเกิดเหตุยิงกันตายในพื้นที่หมู่หนึ่งค่ะบ้านคูในตำบลบ้านหานอำเภอบางกล่ำจังหวัด songkhla ค่ะตรวจสอบจุดเกิดเหตุพบร่างคนถูกยิงตายหนึ่งคนนะคะทราบชื่อคือนายนพเก้าสุวรรณชาตรีอายุสามสิบหกปีนอนเสียชีวิตอยู่บริเวณเพิงพักข้างคอกวัวของชาวบ้านค่ะข้างใกล้ข้างตัวก็ยังมีมีดพระตกอยู่หนึ่งด้ามนะคะโดยถูกยิงด้วยอาวุธปืน เก้า มม เข้าที่บริเวณหน้าอกจำนวนสามนัด ส่วนคนก่อเหตุนะคะก็คือนายวิโรจน์หลีหมานซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบ้านหานอยู่ในที่เกิดเหตุพร้อมกับอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุนะคะแล้วก็ได้มอบตัวกับทางตำรวจซึ่งทางเจ้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานเก้าก็นำไปตรวจสอบลายนิ้วมือเพื่อประกอบคดี ขณะที่จากการสอบสวนเหตุการณ์นี้นะคะทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยทางด้านนายวิโรจน์ผู้ใหญ่บ้านรับแจ้งจากญาตินะคะว่ามีโจรเข้ามาขโมยไก่ให้มาช่วยตามจับนะคะกระทั่งมาถึงก็พบกับนายนพเก้าซึ่งเดินหนีมาถึงที่บริเวณคอกวัวส่วนไก่ที่ขโมยมาก็ทิ้งไปแล้วนะคะแต่ขณะที่จะเข้าไปจับตัวปรากฏว่านายนพเก้าได้ยกมีดพระขึ้นมาบอกว่าเงื้อจะฟันค่ะทำให้ทางผู้ใหญ่บ้านก็ยิงสวนกลับไปหนึ่งนัดแต่นายนพเก้าก็ยังจะยกมีดพระขึ้นมาต่อสู้อีกจึงถูกยิงซ้ำเข้าไปอีกสองนัดล้มลงกองกับพื้นเสียชีวิตนี่คือคำให้การของทางด้านของผู้ใหญ่บ้านนะคะที่ใช้ปืนเนี่ยยิงเข้าใส่ ขณะที่ทางด้านของผู้กำกับการโรงพักบางกล่ำเปิดเผยนะคะว่าคดีนี้เนี่ยจะดำเนินการเป็นไปตามปกติและให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายโดยเบื้องต้นจะแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับผู้ใหญ่บ้านค่ะที่ก่อเหตุฆ่าคนตายและข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนรวมถึงจะมีการเชิญนายวิโรจน์และก็พยานแวดล้อมนะคะมาสอบสวนเพิ่มเติมด้วยว่าเป็นการกระทำเพื่อป้องกันตัวที่เกินกว่าเหตุหรือไม่ ขณะที่ในส่วนของผู้ตายนะคะจากการสอบถามอดีตภรรยาที่เลิกรากันมาประมาณสองปีบอกว่าปกตินะคะแม้จะเลิกรากันไปแต่ก็แวะเวียนไปเยี่ยมลูกอยู่เป็นประจำแต่พอทราบว่าหลังเลิกการอดีตสามีนั้นก็มีพฤติกรรมชอบลักเล็กขโมยน้อยและก็ทราบว่าน่าจะเสพยาเสพติดด้วยทางนี้หลังเกิดเหตุตำรวจจะมีการส่งศพไปชันสูตรอย่างละเอียดอีกครั้งนะคะที่โรงพยาบาลบางกล่ำถึงสาเหตุการเสียชีวิตโดยเรื่องนี้ตำรวจบอกว่าก็จะมีการให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะคะก็คือผู้ก่อเหตุและก็ผู้เสียชีวิตโดยเฉพาะเรื่องของการสอบปากคำว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะผู้ก่อเหตุก็คือผู้ใหญ่บ้านเนี่ยกระทำเกินกว่าเหตุหรือไม่เพื่อจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายค่ะ